เตรียมอนุบาลห้อง 5ครูหนึ่งครูเปิ้ลค่ะ
มาเต้นกันค่ะเด็กๆ กับเพลงฤดูกาล
ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนแฉะแฉะเต็มทีสามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน ฤดูร้อนออกไปเล่นว่าวฤดูหนาวห่มผ้าอุ่นดี ฤดูฝนแฉะแฉะเต็มทีสามฤดูนี้ หมุนเวียนเปลี่ยนกัน
ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ แล้วก็ท่านผู้ปกครองเด็กที่น่ารักทุกท่านด้วยนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ เราเรียนเรื่องฤดูหรรษาค่ะ และวันนี้เราก็เรียนเรื่องการปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับฤดูกาลนะคะ แล้วก็มาเจอกับคุณครูหนึ่งค่ะ แล้วก็
คุณครูเปิ้ลค่ะ
ครูเปิ้ลนะคะค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะเราก็เรียนเรื่องการปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับฤดูกาลนะคะ
ใช่ค่ะ
ประเทศไทยของเรานะคะมี3ฤดูนะคะมีฤดู
ค่ะ
ร้อนฤดูฝน
ร้อนค่ะ
แล้วก็ฤดูหนาวนะคะ และการปฏิบัติตนที่ให้เหมาะสมมีอะไรบ้างคะครูเปิ้ล
สำหรับฤดูร้อนนะคะฤดูร้อน ให้เด็กๆนะคะการแต่งตัวให้เด็กๆใส่เสื้อผ้าที่มีเนื้อบางนะคะคุณหนึ่ง
เนื้อบางค่ะ
ใช่ค่ะใส่กางเกงขาสั้นนะคะหรือว่าขายาวก็ได้แต่ให้เป็นเนื้อผ้าที่ระบายอากาศได้ดีนะคะ และอีกอย่างหนึ่ง
ฤดู
ฤดูร้อนอีกอย่างหนึ่งถ้าเกิดเราออกข้างนอกค่ะคุณหนึ่ง
ออกข้างนอกแล้วก็สวมใส่แว่นตานะคะ หรือว่าหมวกนะคะหรือว่ากางร่มนะคะ
ค่ะ หมวกค่ะ
แล้วก็อย่าลืมสวมใส่แมสด้วยนะคะเด็กๆค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เลยฤดูฝน
ฤดูฝนนะคะอุ้ยฝนตกค่ะครูเปิ้ลฝนตกนะคะเราทำยังไงคะครูเปิ้ล
ฝนตกนะคะเราก็ต้องใส่เสื้อกันฝนค่ะ
เราใส่เสื้อกันฝนนะคะฤดูฝนเนี่ยให้เด็กๆนะคะ ใส่เสื้อผ้าที่หนานะคะ เพราะว่าอากาศชื้นนะคะ เราต้องใส่เสื้อหนาๆนะคะ ถ้าใส่เสื้อบางนี่เด็กๆจะไม่สบายได้นะคะคุณครูเปิ้ลแล้วถ้าออกไปข้างนอกทำไงคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ถ้าเด็กๆออกไปข้างนอกนะคะมีฝนตกอยู่เด็กๆต้องใส่เสื้อกันฝนแบบนี้นะคะใส่หมวกให้เรียบร้อยเลยของคุณครูหนึ่งจะเป็นเสื้อกันฝนตัวใหญ่สำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะของคุณครูเปิ้ลนี่ตัวเล็กสำหรับเด็กๆนะคะไม่ใช่สำหรับผู้ใหญ่
นะคะอย่าไปใส่เสื้อของผู้ใหญ่ไม่ได้นะเด็กๆนะคะ
<laughs> แล้วก็ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าไม่มีเสื้อกันฝนให้พาร่มเลยค่ะ
จ้ะ
นะคะเวลาออกข้างนอกมันจะเปียกแฉะค่ะ
ค่ะแต่ก็อย่าลืมใส่เลยค่ะพอออกข้างนอก
อย่าลืมใส่แมสค่ะ
ใส่กันนะคะเด็กๆทำได้ไหมจ๊ะอุ้ยฝนตกไหมครูเปิ้ลระวัง
ใช่ค่ะ แล้วใช่ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ เวลาเด็กๆออกข้างนอกนะคะเวลาฝนตกเนี่ยไปเล่นน้ำฝนไม่ได้นะคะเดี๋ยวจะ
ไม่สบายนะคะระวังนะคะเด็
ไม่สบายใจค่ะ ค่ะ
กๆ
เด็กๆจ๋าสำหรับฤดูที่3นะคะฤดูหนาวค่ะฤดูหนาวจะมีอากาศหนาวมากนะคะแต่สำหรับประเทศไทยไม่มีหิมะตกนะคะ <laughs> แต่จะมีลมหนาวพัดมามีหมอกปกคลุมในบางพื้นที่ค่ะสำหรับฤดูหนาวนี่ต้องสวมใส่เสื้อผ้ายังไงคะคุณหนึ่ง
ใส่เสื้อผ้าที่มิดชิดนะคะลูกหนาๆเลยนะคะลูกแล้วก็ใส่เสื้อเด็กๆใส่เสื้อแขนยาวด้วยนะคะกางเกงขายาวแล้วก็ถุงเท้านะคะแล้วก็ผ้าพันคอด้วยแล้วก็อะไรอีกนั่นครูเปิ้ลถุงมือด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถุงมือด้วยนะคะเพื่อที่จะให้ร่างกายของเรานี่อบอุ่นนะคะคุณครูเปิ้ลค่ะ
ใช่ค่ะนอนกลางคืนอย่าลืมห่มผ้านะคะ ค่ะ
นะคะเอาวันนี้นะคะเรามีการบ้านอะไรเอ่ยครูเปิ้ล
การบ้านวันนี้ ให้คุณพ่อคุณแม่นะคะถ่ายภาพเด็กๆคู่กับอุปกรณ์ในฤดูต่างๆอาจจะเป็นฤดูร้อนฤดูฝนหรือฤดูหนาวก็ได้นะคะ ส่งมาให้คุณครูหนึ่ง
ค่ะ คุณครูหนึ่งแล้วก็ครูเปิ้ลนะคะ
คุณครูเปิ้ลนะคะหนึ่งภาพค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะเด็กๆบ๊ายบายค่ะ
ดีค่ะ หนาวหนาวหนาว